เพื่อนหนูแล้วกันนะ ไม่ใช่แค่ขายละ ผมไม่เสียดูแลไง เซลวิโนวาค่ะ แต่ว่าหมดแล้ว เป็นพรีเซนเตอร์เซลวิโนวานะ แล้วมาเปิดเพลงไทยแล้วล่ะ เปิดยังไงก่อน
มันจะไม่โดนแบนใช่ไหม
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เอาเพลงอะไรอ่ะ
ทุกคนขอเพลงเร็ว
เพลงไทยผมชอบโปเตโต้ครับ
โปเตโต้ร้องเพลงอะไร
ตอนนี้มันต้องเพลงไอ้นี่
อะไร
ชอบเพลงเนี้ยคือความหมายมันเศร้าดีอ่ะ
เจ้าชายนิทรา ก็ไม่ใช่โปเตโต้วะ
มันเศร้า ไม่ใช่ ETC มันเศร้ามากอะ
ETC เพลงดี
เป็น feel แบบ
คนขอเพลงทิ้งไป ทิ้งไปแล้วไง เดี๋ยวนี้ Only Monday มามาก
มา
ชอบตั้งแต่แรกแล้ว ไม่มีคนไปดูด้วยกันกับหนูฮัลโหลพี่แมวดำ
มันเศร้าอะเด
ใช่ เพลง Only Monday เศร้ามาก
เพลงชื่อทิ้งไปใช่ปะ
ทิ้งไป
ได้แต่จดจำวันที่
กรีดตาสวยมากจริงเหรอคะ วันนี้ใช้ที่เขียนคิ้วกรีดตาหนูจะบอกให้ว่าอันนี้หลุด ไอ้ทำไมได้ถึงมือ
ขอโทษที
พี่สาวลาฮัลโหล อยู่กับเพื่อนนะคะ เป็นดีเจ เป็นดีเจจริงๆด้วยนะหมายถึงว่าในชีวิตจริงอ่ะ เป็นดีเจจริงๆ ตอนแรกมึง อยากเป็นอะไรตั้งแต่แรก
โอ้ยมีเยอะมาก
เชฟตอนเด็กที่แบบทำ
เชฟนักบินโอ้โห
ตอนแรกตอนเด็กไงที่มาวินทำสปาเกตตี้ให้หนูกับสาลี่กินจำได้ไหม ได้ปะ
ตั้งได้
วันนี้ตาแห้งมากก็เลยไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์อะ ใส่ไม่ได้เลย เปิดเสียงไงอะ โคตรไฮเทค โห ขำโคตรเอามาหิต ระวังบิน มีคนเคยบอกว่าเจอรถเปียโนที่ถนนนี้ แล้วก็บอกไปเล่นโทรศัพท์
รถสีอะไรอ่ะ
สีเหลืองสิแล้วทุกคน เราฉันก็ถามว่า หนูทำอะไรอยู่ มันมีช่วงนึงที่อยู่ตรงนี้นะแล้วก็คุยกับเพื่อนแบบมันต้องเลี้ยวขวาหรือมันต้องเลี้ยวซ้ายวะคือมันเลี้ยวซ้ายไม่ได้เพราะมันวนเว้ย
อ่าฮะ
เออแบบมันต้องไปตรงไหน สายขึ้นหลังเนาะงั้นทำอย่างนี้ดีกว่าไหม
เราถึงไอคอนสยามแล้ว
ใช่ถึงไอคอนสยามแล้วใครจะไปเจอก็ไปเจอได้นะคะ กันอยู่ที่ให้มันมีร้องนะมันมีร้องถูกคีย์ที่สุดละ
ได้แต่จดจำวันที่ดีอ๋อไม่ใช่
ไม่รู้ว่าทำไม เอ้ยไม่ใช่ คนนั้นเป็นใครทำไมเธอ ที่ฉัน ทำไมมาวินถึงเป็นดีเจอะ มาวินอะเป็นดีเจแล้วค่ะหมายถึงว่ามาวินชอบเล่นดีเจแล้วมาวินก็เลยได้เล่นดีเจจริงๆล่าสุดคือหนูกับสาลี่ก็ไปดูมาวินดีเล่นดีเจ ดีเจงาน CUTU ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ
สูงเท่าไหร่หนักเท่าไหร่สูง667ค่ะ
178ครับหนัก 60ครับ
เออ น้ำหนักตอนนี้48ค่ะ
ล้างรถดีไหมอะ
แต่ว่าเราต้องลดน้ำหนักอีกอะ
ไม่ล้างแล้วกัน ขี้เกียจ
เขาขอเพลงคนสุดท้ายรู้จักใช่ป่ะ
อัศนีวสันต์นะ
อัศนีวสันต์
จากชาย
อยากเห็นเพื่อนเอาแบบว่าให้มาวินเอา ติดอ่าง มาวินติดอ่างเหมือนกันทุกคนแต่ว่าหนู
เอาติ๊กเกอร์
สติ๊กเกอร์คุณลูกค้าหมดอายุแล้วครับ
หมดแล้วครับ
ใช่ครับ
งั้นแอป
ใช่ครับเดี๋ยวมันในแอปมันจะอัปเดตแล้วครับขออนุญาต
สักครู่นะครับ
รอสักครู่นะคะ
ใช้แอปเข้าก็ได้ครับ
อ้าวเหรอเห็นด้วยวันนั้นเท่มากค่ะ ผิดคนหรือเปล่านั่นมันพิมพ์รัดเปล่า
ขออนุญาต
อันนั้นอันดีเจพิมพ์รัดเปล่า
ไม่มีครับไม่ได้ต่อ
อ๋อไม่ได้ครับผม
ไม่รู้ว่าทำไม
อันล้างนะไอ้เหี้ย
ฉัน
กูยังสเปนไม่ถึงไงไอ้เหี้ย
ไม่เคย เฮ้ยพูดดีนะคะเลยนะคะ
อ๋อเรายังสเปนไม่ถึงอ่ะมันเลยแบบ
เออ
มันเลยยังไม่ได้อ่ะ
มันไม่ทำมือแบบนี้เดี๋ยวจะ plan ให้จะได้ privacy ให้นึงสามอันนี้คือแบบแต่งตัวแบบ US boy สุดๆเลย
โอ้ โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยนี่มัน
ใครอ่ะ
ชอบอ่ะดิชอบอ่ะดิ
ไม่ได้ชอบ
มาไม่เดี๋ยวนี้แบบว่าไม่ไหวแล้วเห็นใครสวยไม่ได้เลยให้ดูไอจีตลอดแบบสวยไหมคนนี้สวยไหมคนนี้แต่เมื่อกี้ไอรู้ว่าเป็นใครเดี๋ยวบอก
โอเคได้
เขามีชื่อเสียงอยู่ระดับหนึ่ง
มองคนไม่เคยพลาดเลยครับมาวิน
<laughs> โอ๊ย อยากให้ผู้หญิงของมาวินมาเห็นมาก
ใครอ่ะ
ๆเยอะมากไม่อยากจะเล่าเรื่องรองเท้าของมาวิน
<laughs>
เป็นการเผามาวินสุด
มันมีที่มาของมัน
ๆก็คือมาวินไม่เล่าแต่ว่ามาวินอะใส่ Crocs รองเท้าแตะ Crocs ที่แบบ ใส่เข้าไปทุกคนแล้วจะติด พวกเหมือนอิโมจิได้ใช่ป่ะ มันก็จะมีที่มาของอิโมจิแต่ละตัวตอนนี้มีประมาณ10ตัว
ไม่ถึง
ถึง ที่มาก็คือโอ้โหทำไมเอาพวกนั้นมาอยู่ตรงเท้า แล้วเราจอดตรงนี้ไม่ได้เหรอ
ตรงนู้นเนี่ยมันจะได้ใกล้กับไอ้นี่เพราะ เราจะได้ไปล้างรถด้วย
ได้ ตอนนี้กำลังอยู่ห้างค่ะต้องมาถ่ายรูป
เพราะว่ารถเลอะฝุ่น ไปก่อนเลยครับ
อุ้ยคุณตาให้คุณตาไปก่อน เขา เฮ้ยเบาๆเบา
มันเบาๆอยู่แล้วเบาเบาอยู่
สงสารเขา ว่าทำไมและฉันไม่เคยเข้าใจ อ๋อต้องล้างรถตรงนี้เหรอ
Yes sir
ไม่เคยรถมาล้างเลย
ใส่ถุงเท้าอันนี้ดีไหมอ่ะมันเป็นลายหมูกระทะ หรือว่า
ทุกคนช่วยมาวินคิดหน่อยว่าจะให้ใส่ถุงเท้าลายหมูกระทะดีเปล่า
มันไม่ work อ่ะ
อันนี้ต้องลงปะ
ครับผม เออ
กูต้องลงปะ
ลงดิ
ตอนนี้เลยเหรอ ฮึบฮึบฮึบ ฉันจะไปถ่ายรูปแล้วทุกคนแล้วหนูก็ลืมใส่ต้มหู ไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์ด้วยดูสิดูตาฉัน แบบเห็นน้ำในตาหนูไหมตาแห้งแล้วก็ ใส่คอนแทคเลนส์คอนแทคเลนส์ก็น้ำตาไหล ก็เลย ทำอะไรไม่ได้ ถ้าล้างรถนี่ก็ต้องเอากระเป๋าลงหรือเปล่าเนี่ยเพราะแบบมันหนักมาก วางไว้ก่อน ไม่รู้ว่าทำไมและฉันไม่เคยเข้าใจ วันนี้กระเป๋านะคะ ค่อยๆพูด พูดช้าๆชัดๆอ้าปากกว้างๆจำได้ จะบอกว่าพกหวีมาด้วย อุ้ย โทษทีเพื่อน ทุกคนเทสลาโคตรไฮเทคพูดเลย รถมาวินสว่างมาก
ไป
มีแต่คนชมรถมึง
เหรอ
มึงกูควรเอากระเป๋านี้ลงไปป่ะถ้ากูเปลี่ยนชุดอะ
เอาลงไปดิไปเดี๋ยวถือให้
โอ้โห
เจน t ลแมนครับ
หนู มีเพื่อนผู้ชายมันดีอย่างนี้ หนูไม่มีเพื่อนเลยมีเพื่อนคนเดียวของหนู ดีมาทาลิปแป๊บนึงนะเพื่อน แล้วทุกคนจะคิดว่ามาวินเป็นแฟนหนูไหมเนี่ย มันดีแล้ว ทุกคนถ้าใครเจอฉันนะ อย่าให้คนอื่นคิดว่ามาวินเป็นแฟนหนูนะ เพราะมาวินจะถือกระเป๋าให้แล้วก็ ทำไงดี เขาไม่ใช่แฟนฉัน อะไร
ครับแป๊บนึงนะครับ
ความตลก ไม่รู้ว่าทำไมและฉันไม่
เขารออยู่ไม่ต้องรีบไปเนาะ
ค่ะค่ะค่ะไม่แป๊บนึงหนูขอทาลิปก่อน
<laughs> ชิมน้ำหอมกัน
แล้วหอมทูเช่หรือเปล่า ไม่ใช่พี่สาวรัก
ไม่ใช่ ชื่ออะไรนะ
จะเลิฟ
สเลิฟ
น้ำหอมทู <laughs> น้ำหอมทูเช่ลองคิดดูพี่สาวรักไม่ใช่ อันนี้เป็นเพื่อนค่ะ หนูใช้กล้อง G7X Mark 2นะ โอเคเพื่อน หน้าที่เพื่อน น้ำหอมทูเช่ ใช่ทำดีเนี่ยแต่ว่าใส่อันทดลองอยู่นะคะ เฮ้ย มันเปิดยังไงอะ อ๋อโหโคตรไฮเทคเลย ใช้ วีเนียอยู่ทำวีเนียแต่เป็นแบบทดลองมึงรู้ป่ะกูทำฟันมา มองกู
กูรู้จำได้
อ๋อ
ก็ วันนั้นโทรไปหาไงฮัลโหล แล้ว มีแล้วครับผม
อะไรนะ
ได้ไปใส่ถุงเท้า ได้ไปแล้ว
ดูคุณนางเขาโคตรแบบ US boy ป่ะที่แบบแต่งตัวเดี๋ยวจะขึ้นลิฟต์นะคะจะไม่มีสัญญาณสักนิดนึง
เรื่องของขึ้นไปในห้างมันของใส่ของ
ทำวีเนีย อันนี้เป็นอันทดลองนะทุกคนเลยเหมือนฟันปลอมที่เราบอกว่าเหมือนฟันปลอมอ่ะมึงว่าเหมือนฟันปลอมมาก
ก็ ตอนนั้นมึงบอกว่าเอาไปนี่ไงกูเจ็บมาก คุยไม่ไหว
กูพูดเหรอวะ
ที่โทรไปหา
เพราะว่าปากบวมมากปากบวมมาก ให้ดูเพื่อนหนูก่อนนะ ถ้าเจออยู่ด้วยกันคือเพื่อนนะคะ เฮ้ยชาลีเข้ามา มึงดู อีมาวินถือกระเป๋าให้กูค่ะ
ว่า
โอ้ แต่ดีตอนนี้มาวินไม่มีแฟนใช่ไหมไม่งั้นแฟนมาวินจะไม่โอเคกับ โดนตลอดเลยไม่เข้าใจงงมาก เพื่อนโสดไหมคะมาวินมีคนถามเพื่อนโสดไหมคะหรือทุกคนจะไม่มีเน็ตนะจะไม่มีเน็ตนะ เขาถามว่ามึงโสดหรือเปล่า มาวินสวยมากมีคนบอก
อ่า
ใช่ไหมวะ
Like a GC
จบสวยซะแล้วคืออะไรอ่ะ ทุกคนมีคนถามว่าเพื่อนหนูโสดไหมพูดมา3 2 1โหแบบว่าทุกวันนี้โชว์แต่ผู้หญิงให้ดูว่า
เข้าห้องน้ำกันเถอะ
คนนี้สวยไหมคนนี้สวยไหมคนนี้สวยไหม แต่ว่ามาวินขอร้อง อยู่ห้างนะคะ ห้างแบบว่าเงียบสงบมากเลยชอบเพราะว่า ไม่ชอบที่ที่แบบคนเยอะๆ เจอกันอีกแล้วคนสวยตัวหอมเคยเจอกันเหรอพี่ท็อปเราเคยเจอกันไหมแต่พี่ยังไม่ follow หนูเลย พี่ท็อป follow หนูก่อนไหมกด follow ก่อนไหม อยู่กับใครกินข้าวกันอยู่กับมาวินพี่พลอยมาวินบอกว่าเจอพี่พลอยเมื่อคืนปะ ที่เที่ยวอีกแล้วอยู่ที่เที่ยวอีกแล้วหนูไม่ฉันออกจากบ้านตอนกลางคืนไม่ได้แล้วค่ะ อุ๊ยพี่ท็อป follow หนูเลย พี่ท็อป follow หนูเลยเขียนว่าท็อป follow ดิวโอ้โหให้หัวใจด้วย ขอบคุณที่ follow นะคะบอกว่าเจอกันหลายรอบแต่ไม่เคย follow กันเลย แน่จริงก็พูดชื่ออยู่กับมาวินค่ะ ใครก่อนหนูไม่มีแฟนไม่มีใครเลย ไม่มีแฟนมีแฟนไม่ได้แล้วก็ ไม่เที่ยวไปเที่ยวไม่ได้ออกกลางคืนไม่ได้ ถ้าไม่ follow กลับงอนเหรอ งั้นปล่อยให้งอนได้ไหม ปล่อยให้งอนได้หรือเปล่า ปาร์ตี้ฮัลโหลคลิปไปไหนไหมจ๊ะคุณฟิล์มเราเป็นเด็กดีค่ะ อยู่บ้านนอนช่วงนี้ต้องเก็บเวลานอนเก็บชั่วโมงนอนให้เยอะที่สุด เพราะจะไม่ได้นอน ดาราท่านหนึ่งมีแฟนไม่ได้ไม่ใช่เป็นดาราก็มีแฟนได้โอ้โหโอ้โหดูดูดูพี่พลอยบอกว่ามาเวนอยู่ไหน <laughs> แต่ทุกคนเป็นเพื่อนฉันนะ เป็นเพื่อนฉันนะ
ครับ
แต่
ก็เมื่อคืนเพิ่งเจอพี่พลอย
ใช่ เจอที่ไหนที่กลางคืนใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไม่เป็นเราต้องไป มันคือตรงนั้นไม่ใช่หรอ
ขึ้น อ๋อโอเค
ถูกปะ ฮัลโหลน้องคานิงไหมคานิงหรือว่าคานิงอะ คานิงไหม ชื่อคานิงไหมหรือว่าคานิงอะ วันนี้จะมาถ่ายรูป ให้คุณมาวิน คุณเพื่อน ช่วยถ่ายให้ละกันไม่มีเพื่อนแล้วเอาจริงว่าหนูเองเพื่อน ไม่บอก เดี๋ยวไว้เจอข้างหน้า จะหลอกถามเลยถามเพื่อนของน้องว่า สรุปอันนี้คานิงหรือคานิง แล้วเจ้าของเสื้อที่ใส่ไปไหนหมายถึงเสื้อนี้เหรอคะในเสื้อหนูนะคะนี่เป็นเสื้อที่ทางแบรนด์ส่งมาให้นะคะไม่มีอะไรทั้งนั้นใครใครให้อะไรไม่รับของจาก พูดดังเกินไปป่ะมึงคือตัวนี้เหรอ
ก็ไม่
อ๋อ ไม่รับของจากคนแปลกหน้านะคะ แล้วเพื่อนปอนอนสดไหม <laughs> ไม่ต้องถามเพื่อนสดเปล่าบอกไปบอกไปบอกไป3 2 1
Yes
โสดมากโสดแบบว่าทุกๆวันนี้ให้ดูแต่ไอจีสาวบอกว่าเขาไม่ตอบกูเลย
ไม่ใช่สิเฮีย
ผิดลิฟต์ อ่ะขึ้นถูกป่ะ
มันคือชั้นอะไรวะ ปกติขึ้นลิฟต์
วันนี้คนเยอะอีกโอ้ย ไลฟ์กระตุกเพราะอยู่บนลิฟต์ค่ะ เมื่อกี้อยู่บนลิฟต์ อุ้ยมีคนรู้ว่าเราอยู่ไหนแล้ว เราต้องเห็น
เขาเขียนว่าอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าอยู่ ใช่ไหม เออตอบว่าอะไร ไม่ใช่อยู่ไอคอนสยามนะคะ
You know, we at least lah, right? The food order too much. For the birthday, you know, birthday.
ฮะ
I don't think it's a lot.
คนไหน
I think it's just nice.
เอาอีกละ
Anyway,
มาวินแม่งป้า
your opinion doesn't count because other people are big eaters, they are men, you see.
ป้าผู้หญิง สวยสดจึ้งเลยเห รอ
You must eating at your mouth, I agree.
จึ้งขนาดนั้นเลยเหรอทุกคน
But then you must average it out and think of others. I won't make any comment.
แล้วเดี๋ยวคนก็ตัดมาวินลง
You want, you say privately.
แล้วฉันก็ลง
Thank you.
นี่คือตรงนี้
อืม
อ๋อ Lady First เนี่ย
มันคือที่เดียวกันเหรอ ถ้าเราลองเห็น แล้วทำไมถึงต้องตรงนั้น
อ๋อมันคือตรงนี้ปะ
ยะ
เมื่อกี้เราก็มาตรงนี้ปะ
ยะนี่ไงตรงนี้
อ๋อเออเออเออโอเค เดี๋ยวเราต้องไปถ่ายรูปแล้วแหละ กล้องมาพอดี ไม่แต่พอดีมึงประเด็นคือ reception ตรงนั้นพอดีอะ เราเดินไปได้ปะ